กิจกรรมสุดคุ้มใหม่แล้วครับก็คือกิจกรรมคาเดเซียแพรวพราวครับซึ่งกิจกรรมนี้ครับก็อยู่ที่ตู้ Lucky Royale นะผู้ชมทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นชุดถาวรทั้งหมดนะครับง่ายๆครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็เอาออกสองชิ้นนะครับคุณผู้ชมเนี่ยไม่ชอบชุดไหนมีชุดไหนแล้วก็สามารถเอาออกได้เลยนะฮะพอออกแล้วก็กดยืนยันครับ อ่าสุ่มครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะคุณผู้ชมอันนี้คือกดสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยก็ได้ถาวรตั้งหนึ่งชุดเลยนะคุณผู้ชมใครที่ไม่อยากพลาดกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็สามารถสุ่มได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ไอ้เจ็บมากแอ๊กเจ็บมากแอ๊กพี่ฟุกไม่ต้องดันพี่ฟุก ไอ้บอกไม่ต้องดัน
First blood.
ไอ้เหี้ยระเบิดดาวสอง
ช่วยด้วย Double kill.
เอ้าไอ้เหี้ยระเบิดดาวสามเฮ้ยมาดิมาดิ มามา อ๋อยิงแค่ละ
Triple kill.
ไปละไปละไปตายเลยไปตายเลยซ้ำใจซ้ำใจเอ๊ะ จังหวะเนี้ยเป็นซ้ำใจหลังพี่อะ แตก มันนะแตก เนี่ยโอ้ยพี่พี่ใจเย็นดิพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาละมา เฮ้ยหมอบินแล้วหมอบินแล้ว เอ้าซ้ำเลยซ้ำเลย พลังฮารุเคนซ้ำเลย รวยพลังฮารุเคนหลังมา ตอนนี้กระโดดไปนะครับเปล่ามาอีกนะครับตอนนี้ยิงไปนะครับโดนพี่นะครับ มันกลางโคโน่พี่อ๋อ หลังมาหลังมาหลังมา ตอนนี้หลังมานะ เนี่ยโคโน่นะครับเขากระโดดเข้าไปในโคโน่แล้วเข้าสวนกลับนะครับ มันดาวไปนะครับจังหวะนี้เปล่ามาแต่ยังผิวนะตรงนี้จังหวะนี้เฮ้ยนี่นี่ มันดันมาแล้วนะแล้วก็
Triple kill.
หมดตี้ไปเลยครับตีเปอร์กี้
ความเดิมตอนที่แล้ว คือช่วงที่ผมหายไปเนี่ยผมไปเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์มานะครับก็คือไปดัน rank สี่สี่นะคุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยเหลืออีกห้าดาวครับผมก็จะแก่นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมพักไปเล่นเซิร์ฟไทยนะครับผมก็เลยตามแกนไม่ทันแล้วนะครับกลับมาดูอีกทีก็ห้าสิบแปดดาวแล้วนะฮะผมเลยตัดสินใจกลับมาเล่นเซิร์ฟไทยอย่างถาวรนะครับผมตอนที่ผมเล่นอยู่เซิร์ฟสิงคโปร์เนี่ยบอกเลยว่าเน็ต ping มากครับอันนี้ก็อีกหนึ่งสาเหตุครับที่ผมคิดว่าย้ายกลับมาเซิร์ฟไทยนะคุณผู้ชมคือในช่วงเวลาที่ผมกลับมาเล่นเซิร์ฟไทยนะครับผมก็มีเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมเนี่ยมาดูนะครับว่าซีวีซีซีซั่นแปดเนี่ยผมเจออะไรมาบ้างนะครับบอกเลยว่าเดือดมากครับคุณผู้ชม เอาละฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณโนตโอซาบะนะฮะคุณผู้ชมตั้งแต่ผมย้ายกลับมาเล่นเซิร์ฟไทยเนี่ยก็เจอเหตุการณ์แปลกๆอะไรมากมายนะครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ครับก็เจอ คนที่ใช้ท่าไหว้นะครับเนี่ยท่าไหว้ครับเนี่ยท่าสวัสดีตรงนี้นะฮะอันนี้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ไหว้เรานะแต่ว่าเพื่อนของเราเนี่ยไหว้ฝั่งตัวเองครับไม่รู้ว่าอันนี้เขาขอบคุณหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมก็เจอเหตุการณ์แปลกๆไปเรื่อยครับใน สี่ วี สี่ ซีซั่นแปดเนาะโอเคคือผมเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับแต่ว่าผมอัดคลิปได้สามครั้งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นคลิปแบบไหนคลิปยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ก็บอกเลยนะครับว่าช่วงแรกๆเนี่ยผมชอบติดเล่นนะคุณผู้ชมจึงทำให้ผมเนี่ยตายโง่แบบนี้นะฮะ
Double kill.
จนถึงจุดที่แบบว่า สามหนึ่ง ครับโดนนำไป สามหนึ่ง เลยฮะผมก็เลยกลับมาเล่นอัดตัวปกติครับผู้ชมทีเนี้ยเราจะเจอเหตุการณ์แบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ล้มหนึ่งฮะ ดาวสองครับอันนี้เขาเรียกว่าเหลี่ยมเข้าหลังครับผู้ชม
Ace. Double kill. Triple kill.
จนตีกลับมาเป็น สามสาม ได้นะผู้ชมแล้วทีนี้ก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับวิ่งมาถึงขั้นต้องขอบคุณกันเลยทีเดียว แม่ตบมือให้ด้วยขอบคุณครับ
First blood.
เนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมเคยเป็นไหมเวลาที่รู้ว่าเราเป็นคนแบกทีมเนี่ยเพื่อจะติดชุบคนที่แบกเว้ยผู้ชมเคยเป็นปะ เพื่อนมักจะติดชุบแบบนี้ครับทั้งที่คู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ด้านหน้าแค่ไม่กี่ก้าวเองฮะผมเลยเสียวแทนว่ะ
Double kill.
สิบคิวเบาๆนี่กลับมาไทยนี่แบบเจออะไรแปลกๆเยอะเลยฮะ
Double kill.
เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อจากนี้เลยฮะคุณผู้ชมครับ
First blood.
ช่วยด้วย
Triple kill.
และหลังจากนั้นครับเพื่อนถึงขั้นที่ต้องเดินมาขอบคุณกันเลยทีเดียว อันนี้อันนี้ไม่ได้นัดกันมาครับไม่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำนะฮะก็กดมาโซโล่นะครับคุณผู้ชม
Triple kill.
ส่วนเกมนี้ก็จบด้วยการชนะอีกแล้วนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยคาใจนะครับว่าชนะหรือแพ้นะฮะ คือเหตุการณ์นี้ครับให้ภาพมันเล่าเรื่องนะครับคุณผู้ชม
Double kill. First blood.
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นต่อจากนี้เลยฮะคุณผู้ชม
Double kill.
ไปไปไป
Double kill.
และต่อจากเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนก็เดินมาขอโทษนะครับไม่รู้ว่านี่ขอโทษหรือว่าขอบคุณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ นี่เป็นไงวันนี้ไม่รู้เป็นไรมีแต่คนไหว้ซึ่งผู้ชมเนี่ยอาจจะงงครับว่าพี่พี่ทำคลิปอะไรเนี่ยซึ่งบอกตรงนะครับว่าผมยังไม่รู้เลยครับว่าผมทำคลิปอะไรเอาจริงเนี่ยคือหมดคอนเทนต์จริงๆครับผู้ชมคือไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรจริงครับเพราะว่า Free Fire ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะผู้ชมสำหรับใครที่เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับเพื่อที่จะมาแลกประสบการณ์การเล่นเกม Free Fire เนาะซึ่งเขาบอกเลยครับว่าท่าไหว้ท่านี้เนี่ยเป็นท่าไหว้ที่แบบมีมารยาทนะครับอันนี้เฉพาะฝั่งตัวเองนะถ้าว่าฝั่งตรงข้ามมาไหว้เราเนี่ยอันนี้รู้สึกแปลกๆแล้วฮะผู้ชมเอาละฮะอยากให้ทำคลิปอะไรสงสัยเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับจะนำคอมเมนต์ไปทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับ